แต้มฝันปันสนุก
แต้มฝันปันสนุกตอน สวนจิ๋วในขวดแก้ว
สวัสดีค่ะ พี่หยกแต้มฝันค่ะ
โอ้ยร้อนจังเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยร้อนร้อนร้อนจีจีโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยครับเฮ้ยร้อนจังเลยอยู่ทางนี้ทางนี้ครับโอ้ยข้างล่างข้างล่างเอ้ยเอ้ย
เสียงใครอ่ะ อยู่ทางไหนไหน อ๋อ สวัสดีจ้าเป็นใครน่ะ
อ่า สวัสดีครับเฮ้ยผมเองหนูจี๊ดครับเฮ้ย
อ๋อ เจ้าหนู เป็นอะไรจ๊ะ
อืม โอ้ยก็ผมมาวิ่งหลบแดดมาเฮ้ยร้อนมากเลยนะครับอากาศช่วงเนี้ยร้อนร้อนนะครับไม่มีต้นไม้ให้หลบแดดเลยครับเฮ้ย
อ๋อ งั้นเอาอย่างนี้ดีไหมนี่
เอ้ย อ๋อ
เดี๋ยวพี่หยกนะ
อ๋อ
จะปลูกต้นไม้ทำสวนให้กับเจ้าหนู
อ๋อ
เป็นสวนเล็กๆ
โอ้
ดีไหมจ๊ะ
โอ้ยจริงๆเหรอครับดีจังเลยอ่ะเฮ้ย
เป็นสวนจิ๋วในขวดแก้วด้วยแหละ
ว้าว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 โอ้ยอยากดูแล้วครับ
อ๋อ ถ้าอยากดูแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยว่าทำยังไงกัน
ไปกันเลยครับจี๊ดจี๊ด
อุปกรณ์ ขวดแก้ว น้องๆจะใช้ขวดใส่แยมก็ได้เหมือนกันนะคะ หินกรวด Sphagnum moss ดิน moss ต้นไม้ขนาดเล็ก หินตกแต่ง ตุ๊กตาตกแต่ง ช้อนไอศครีม ไม้เสียบลูกชิ้นหรือที่คีบ หลอดสำหรับรดน้ำ และถ้วยใส่น้ำค่ะ เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีทำ นำหินกรวดใส่ลงไปในขวดแก้ว เป็นชั้นที่จะช่วยระบายและเก็บกักน้ำเอาไว้ค่ะ นำ Sphagnum moss ไปชุบน้ำให้ชุ่ม บีบน้ำออก แล้วจัดวางลงไปบนหิน เพื่อป้องกันไม่ให้ดินไหลซึมลงไปในชั้นเก็บกักน้ำ ตักดินใส่ลงไปเป็นชั้นปลูกต้นไม้ แบ่งต้นไม้ที่ต้องการใช้ สร้างหลุมเล็กๆ ใส่ moss คีบต้นไม้ใส่ลงไป ใส่ moss ก้อนหิน และตุ๊กตาตกแต่งต่างๆ รวมถึงเจ้าหนูด้วยนะจ๊ะ
จีจีดวู้ฮู้
ได้บ้านใหม่แล้วนะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้สวนจิ๋วในขวดแก้วน่ารักน่ารักที่จะช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวในบ้าน ดูแล้วสบายตาสบายใจ เย็นสุดๆไปเลยใช่ไหมเจ้าหนู
ใช่แล้วครับ
สวนจิ๋วในขวดแก้วของเราก็เสร็จแล้วค่ะ พี่หยกก็มีเทคนิคการดูแลสวนจิ๋วของเรามาฝากกันด้วยนะคะ การรดน้ำค่ะ เราจะใช้ฟอกกี้ฉีดน้ำสัปดาห์ละ1ครั้ง หรือถ้าไม่มีฟอกกี้ เราก็ใช้หลอดหยดน้ำค่ะ ค่อยๆหยดน้ำลงไปแบบนี้ก็ได้ ค่อยๆหยดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ และถ้าเราไม่ค่อยมีเวลาดูแลรดน้ำค่ะ ก็ทำให้สวนของเราเป็นสวนระบบปิด ก็คือการนำฝาขวดน้ำนะคะ มาปิดให้สนิทค่ะ ไอน้ำก็จะไหลเวียนอยู่ในขวด ไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยๆก็ได้ค่ะ ถ้ามีไอน้ำมาเกาะมากจนขวดขุ่น ให้เปิดฝาไว้จนไอน้ำระเหยออก แล้วทำความสะอาดด้วยผ้าหรือสำลีพันด้ามไม้ เพียงเท่านี้สวนจิ๋วของเราก็จะสวยงามเหมือนเดิมค่ะ หมดเวลาของพี่หยกแล้วค่ะ
แล้วก็ผมด้วยครับ
พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
บ๊ายบาย
ับ บ๊ายบาย เย้